สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพูดถึง หลวงพ่อผางรุ่นแรกนะฮะพระแท้เป็นยังไงนะครับผมหลวงพ่อผางนะครับผม รุ่นแรกเนี่ยไม่ออกวัดอุดมคงคาคีรีเขตก็ออกวัดศรีจันทร์อยู่ประมาณเนี้ยครับผมจะเป็นรุ่นแรกๆนะครับผม อ่า อ่าตำหนินะเพื่อนๆนะตำหนิของหลวงพ่อผาง หน้าตาต้องอย่างนี้นะคะ นี่พิมพ์หน้าแก่นะเพื่อนๆนะพิมพ์หน้าแก่ไม่ออกวัดศรีจันทร์วัดศรีจันทร์นี่ปีหนึ่งหนึ่งแปดนะเพื่อนๆนะ รู้สึกว่าจะไม่ออกอืมไม่รู้ว่าจะออกวัดอุดมคงคาคีรีเขตหรือเปล่านะเพื่อนๆตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องผมขออนุญาตเช็คแต่ว่ารุ่นแรกเนี่ยอยู่ที่ผมนะเพื่อนๆนะอยู่ที่ผมหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรียญต้องเป็นอย่างนี้องค์องค์จะสีดำๆนะเพื่อนๆนะอ่านี่อันนี้ขอบเหรียญก็จะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆอ่าหน้าตาอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆนะหน้าตาต้องเป็นอย่างนี้รุ่นแรกนะเพื่อนๆนะ รุ่นแรกรุ่นแรกต้องเป็นอย่างนี้นะรุ่นแรก นี่ผมผมบอกเลยตำหนิ ที่เดียวก่อนนะเพื่อนๆนะไม่ไปพูดถึงจุดอื่นเนี่ยอันนี้ผมยังไม่แกะนะเพื่อนๆนะอันนี้อยู่ในคอพลาสติกนะเพื่อนๆนะตัวจริงคมสวยแต่นี่อยู่ในคอพลาสติกมันอาจจะแบบว่า ความมัวความ อ่าอ่าเขาเรียกว่าความที่แบบว่าอ่าไม่สวยไม่อะไรอย่างเงี้ยที่คุณชอบ ไปดูแล้วก็ไลฟ์สดว่าโอ้ยป้าสวยป้าสวยป้าสวยป้าเก๊มันปั๊มมาใหม่ๆแต่ป้าสวยอ่ะไม่ใช่เพื่อน สมัยนานๆแล้วมัน เทคโนโลยีสมัยนั้นแล้วผ่านกาลเวลาแล้วก็แต่ก่อนเนี่ยพระเนี่ยไม่ได้มีราคาเพื่อนๆพระเนี่ยคือเขาเอาเพื่อให้กับตำรวจให้กับทหารไปสู้ศึกแต่ก่อนเนี่ยมีแต่โจรมีมีแต่สงครามสมัยก่อนเมื่อประมาณปีสองพันห้าร้อยต้นๆถึงถึงสองพันสี่ร้อยกว่าๆปลายๆอ่ะสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเนี่ย มีแต่สงครามเพื่อนๆสงครามอินโดจีนสงครามเวียดนามแล้วมาเรื่อยๆก็เป็นสงครามอีกแล้วโจรเจินเยอะไปหมดคอมมิวนิสต์เยอะไปหมดในประเทศไทยเพื่อนๆเขาเอาพระเนี่ยมาเพื่อคุ้มครองเขาเป็นความเชื่อแค่นั้นเองเพื่อนๆแล้วก็มันไม่ได้มีราคาไม่ได้มีอะไรพอก็ก็เก็บไว้อะไรกันอย่างนั้นนะเพื่อนๆไม่ได้มีราคามันมามีราคาเมื่อช่วงหลังๆนี่เองมาช่วงเมื่อปีหกศูนย์ห้ากว่าๆหกกว่าๆเนี่ยเพื่อนๆนะนี่เหรียญหลวงพ่อผางนะว่าตำหนิอยู่ตรงนี้เพื่อนๆ อ่าอันนี้ของแท้เลยนะอยู่ตรงนี้เลยเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ขยายนิดหนึ่งอ่าตัวเนี้ยเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีแบบเหมือนของผมตัวเนี้ย นี่นะครับอันเนี้ยตัวนี้เลยนะเพื่อนๆนะอย่างเงี้ยแท้เลยแท้เลยเพื่อนๆเนี่ยต้องมีตัวนี้ตัวนี้ ต้องเหมือนของผมนี่ตัวนี้แล้วตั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 วที่สองตัวตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยต้องอย่างนี้ อย่างนี้เพื่อนๆต้องอย่างนี้ นะ ต้องอย่างนี้เลยเพื่อนๆอ่านี่หลวงพ่อผาง หลวงพ่อผางอ่าเบอร์หนึ่งของแดนอีสานเลยนะครับผมบอกได้เลยต้องอย่างนี้เนี่ยข้างบนกับข้างล่างต้องเหมือนกันอย่างนี้นะฮะอันนี้คือของแท้ ของแท้เลยฮะอันนี้ผม ผมเปิดราคาเลยนะสี่สี่ล้านเก้าแสน นะฮะ หลวงพ่อผางไม่มีบล็อกไม่ได้ซับซ้อนเพื่อนๆสมัยก่อนไม่มีความซับซ้อน คนสมัยก่อนโอ้โหมันจะมีความซับซ้อนอะไรปานนั้นเพื่อนๆมีบล็อกออกมาสิบกว่าบล็อกบล็อกคอติ่งบล็อกแท่งน้ำบล็อกสระอาบล็อกกรุงเคบล็อกหน้าเล็กบล็อกหน้าตรงเต็มไปหมดเพื่อนสิบกว่าบล็อก มันเป็นไปไม่ได้เพื่อนๆคนสมัยก่อนเขาไม่ได้ซับซ้อนแล้วเขาไม่ได้เป็นพุทธพาณิชย์ ไม่ได้เป็นพุทธพาณิชย์คือมันมันไม่ได้มีราคาเขาให้เพื่อปกป้องก็สร้างขึ้นมาก็เหรียญเดียวก็จบแล้วแล้วก็มันบล็อกมันเลื่อนมันอะไรอ่ะโอ้โหมันบล็อกมันเลื่อนตั้งสิบกว่าบล็อกเดี๋ยวเพื่อนๆความจริงมันเป็นอย่างนั้นแล้วเพื่อนๆฟังเพื่อนๆเชื่อแล้วเพื่อนๆไปซื้อ ผมก็ยังงงอยู่ว่าเอ้ยเราไปซื้อกันได้ยังไงบล็อกมันมีอะไร อันนั้นน่ะคือปั๊มขึ้นมาตั้งแต่ปีหกแปดไอ้ไอ้สิบกว่าบล็อกไอ้บล็อกกงเกบล็อกกอติ่งแล้วก็มาตีราคาเขาไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วเพื่อนๆก็เอาเล่นเก๊ก็เล่นเก๊กันมาก็ก็ก็ มาอย่างนั้นก็ก็เล่นกันเลยฮะ ใช่ ก็คือเซียนเขาก็เล่นไม่ไม่มีรายได้แล้วไงเพื่อนๆ แล้วเวลาเขียนอะไรขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆอย่าไปเชื่อ คุณเอาบวกไปได้เลยไอ้หนังสือหรือว่าประวัติศาสตร์ การทำพระหนึ่งถึงถึงสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะไม่ใช่เพื่อนๆเพื่อนๆต้องไปหาข้อมูลเอาเองแล้วใช้อะไรนะเขาเรียกว่าใช้วิจารณญาณของตัวเอง ย้อนกลับไปนะสมัยก่อน คุณไปถามพ่อแม่คุณแค่ทำมาหากินเนี่ยคุณยังเหนื่อยละคุณจะไปเช่าพระอะไรอย่างเงี้ย เขาให้ตำรวจให้ทหาร ให้มือปืนที่ไว้ฆ่าคนให้นักเลง ที่ไปเช่าอะนะมือปืนนักเลงกำนันผู้ใหญ่บ้าน นายอำเภออบตคือต้องเป็นสายสายบู๊อะเพื่อนๆสายบู๊สายนักเลงอะไอ้เขาคุณเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยตอนนี้มันเป็นชาวบ้านธรรมดาแล้วก็มาเล่นกันใช่ไหมฮะเพื่อนๆแล้วก็ตีราคากันแล้วก็ทำอันนี้ก็คือเป็นธุรกิจแล้วอันนี้คือพ่อค้าพ่อค้าก็ทำขึ้นมาบล็อกนู่นบล็อกนี่เต็มไปหมดของหลวงปู่ผางเนี่ยเพื่อนๆ สิบบล็อกทำขึ้นมา เป็นไปได้ยังไงใช่ไหมฮะ เออแล้วเพื่อนๆเนี่ยองค์เนี่ยผมขายสี่ล้านเก้าแสนอ่าผมบอกเลยผมกล้าพูดเลยนะฮะแล้วผมเห็นโอ้บล็อกคุมเคคอติ่งผมเห็นแล้วแหละทำคลิปออกมาเก้าแสน อ่าแล้วก็มันมีคลิปแบบว่าเป็นหมื่นก็มีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆมีมีมีเหมือนกันนะเพื่อนๆนะแล้วเพื่อนๆเนี่ยเอาไปเช่าแล้วต่อไปในอนาคตนะเพื่อนๆมันไม่มีแล้วมันมีของผมอยู่เหรียญเดียวแล้วเพื่อนๆเหรียญแท้มีอยู่เหรียญเดียวแล้วเพื่อนๆดูอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะตำหนินะตรงนี้ก่อนที่เดียวเลยอันนี้ผมยังไม่แกะเดี๋ยวผมแกะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปไล่ตำหนิ ก็เดี๋ยวผมจะบอกไอ้ตรงเนี้ยแค่ตรงเนี้ยเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยสองจุดเนี้ย เนี่ยสองจุดเนี้ยเอาให้ได้เลยเนี่ยอันเนี้ยเนี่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 ยตรงเนี้ยสองจุดเนี้ยเพื่อนๆเอาให้เหมือนของผมนะถ้าได้ตรงนี้มาก็โอเคแสดงว่าแท้แต่มันมีอยู่เหรียญเดียว ตอนเนี้ย ไม่ไม่วัดอุดมคงคาก็วัดศรีกันนะฮะก็ตอนนั้นก็ถ้าแต่ช้าหน่อยก็อุดมคงคาก็น่าจะเป็นปี อ่าสองสองห้าหนึ่งสามถ้าวัดอ่าศรีศรีจันทร์เนี่ยสองห้าหนึ่งแปดนะครับผม อ่า นะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ก็ดูนะ ไอ้นั้นมันเป็นเป็นธุรกิจ ถ้าต่อไปเพื่อนๆก็ถ้ามีอยู่เหรียญเดียวเพื่อนๆก็เอาไป เนี่ยเข้าพิพิธภัณฑ์ได้ สองหมื่นแปดพันล้านบาทนะฮะนี่ รูปโมนาลิซานะ อนาคตพระไทยต้องไปอย่างนี้ต้องไปอย่างนี้แน่นอนแน่นอน คุณซื้อผมไปสี่ล้านสี่ล้านเก้าแสนใช่ไหมฮะแล้วต่อไปเป็นหมื่นล้าน สองอันนี้สองหมื่นแปดพันล้านนะฮะรูปโมนาลิซานะใครจะไปเชื่อสมัยก่อน วาดเนี่ย สิบบาทคนยังไม่ซื้อกันเลยเพื่อนๆรูปแบบเนี้ย ใช่ไหมฮะอ่าตอนนี้เป็นสองหมื่นแปดพันล้านพอเขาเสียชีวิตไปแล้วนั่นนะมันมันก็เลยราคาแพงใช่ไหมเพื่อนๆอ่าเนี่ยเพื่อนๆมาก็โอเคเลย มันไม่มีหรอกเพื่อนๆ มันเป็นพุทธปริ ที่ปั๊มขึ้นมาเนี่ยหลวงปู่พานนะเพื่อนๆปั๊มขึ้นมาเนี่ยก็คือปีหกหกศูนย์เนี่ยผมไม่รู้ว่าปีไหนแล้วปั๊มขึ้นมาเป็นพุทธพาณิชย์แล้วก็ มันต้องเล่นไงเพื่อนๆมันต้องเล่น อ่าเซียนเขาต้องเล่นเพราะว่ามันมันไม่รู้มันไม่ไม่มีอะไรจะขายไงมันก็ปั๊มขึ้นมาพอปั๊มขึ้นมาก็ก็ขายกันไปหลักหมื่นหลักแสนก็แล้วแต่ กับกับกูจะเอากี่เหรียญน่ะก็ปั๊มขึ้นมาได้หมดก็มีแม่แบบอยู่แล้วเพื่อนๆแต่ของผมเนี่ยมันไม่มีมันมีเหรียญเดียวมันก็จบแล้วตอนนี้มีอยู่เหรียญเดียวแล้วเพื่อนๆลองหาดูแล้วแล้วเพื่อนๆก็ลองหาดูก็แล้วกันอ่ะแล้วเพื่อนๆดูเอาหลักร้อยเดี๋ยวผมให้ดูหลักร้อย อ่ะถ้าเพื่อนๆอยากดูหลักร้อยอ่ะ หลักร้อยหลักสิบอ่ะมีหมดอ่ะหลวงพ่อพางอ่ะเพื่อนๆดูอันนี้ราคาเจ็ดสิบเก้าบาทสามสิบสองบาทก็มีอ่ะเหมือนกันเลยอ่ะ ที่เพื่อนๆดูที่ที่เพื่อนๆเอาหลักแสน หลักหมื่นเนี่ยเพื่อนๆมาซื้อในนี้ไม่ดีกว่าเหรอดีมาไปซื้อไปที่คนทำคลิปมาไปซื้อหลักหมื่นไปซื้อทำไมซื้อมาเราก็ ของมันอยู่ที่ใจเราเพื่อนๆอ่า เราจะไปซื้อทำไมหลักหมื่นหลักแสนใช่ไหมฮะ ไอ้นี่ผมเอาไว้ก็ให้กับอ่าคนที่เขาต้องการบูชาเนี่ยของผมเองเนี่ยคนก็ต้องการบูชาบูชาก็โอเค ใช่ไหมฮะเราก็โอเคถ้าคุณมาบูชาก็ได้เลยเข้าใจไหม เนี่ยก็แค่นั้นเองเพื่อนๆ อืมเนี่ยถ้าใครมากับผมอ่าผมก็ปล่อยเลย สี่สี่ล้านเก้าแสนเนี่ยเพื่อนๆนะหลวงปู่ผ่านตอนเนี้ยผมปล่อยเลยแต่เพื่อนๆต่อไปเพื่อนๆเก็บไว้ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านก็ถึงเนี่ยก็เข้าไปต่อไปเข้าไปพิพิธภัณฑ์นี่มีไม่กี่องค์แล้วเพื่อนๆแต่องค์ที่ผมพูดแต่ทั้งนั้นเลยต่อไปเป็นอย่างนี้เพื่อนๆทำไมผมเบียมองไม่ออกต่อไปเป็นพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์แล้วพอพิพิธภัณฑ์แล้วมันราคาก็สูงคนก็มาซื้อเวลาเขาซื้อก็ประมูล อย่างพวกเราเนี่ย มันอีกรุ่นหนึ่งแล้วมันความคิดอย่างเงี้ยคือความคิดทุกวันเนี่ยความคิดมันทะเลาะกันมันชนกัน เดี๋ยวมันจะมีเด็กรุ่นใหม่ที่เป็นความคิดของเขาขึ้นมาเขาไม่ทำอย่างนี้เขาไม่เดินคนฉลาดเขาไม่เดินรอยซ้ำอย่างนี้หรอกเพื่อนๆที่เราเดินกันอยู่เนี่ยอ่าเด็กมันจะไม่เดินมันเดี๋ยวมันจะทำแบบรูปแบบใหม่ ใช่มันโหมันดิวมันระดับกว่านี้เยอะเขามันดูอยู่ตอนนี้ แล้วคนทุกอย่างเด็กๆแล้วพ่อแม่ก็มีตังค์มีตังค์มากกว่าเซียนนี่อีกมีเยอะแยะเพื่อนๆยังยังไม่เปิดเผยตัวมาเนี่ยคุณมาบุญมาภูคุณเปิดเผยข้อมูลมันมันไหลเข้าไป สู่คนพวกแม่ที่เขาคนที่เขามีความรู้ที่เขาเป็นพ่อค้าจริงๆอ่ะเขามองพวกคุณอยู่ ใช่ไหมไอ้คนอย่างเราเนี่ยก็ทะเลาะกันไป โอ้โหเก๊กกันไปคนนู้นก็มีความรู้ไอ้คนนี้ก็มีความรู้มาเบ้มกันอย่างงู้อย่างนี้โอ้ยคุณมีหรือเปล่าของแท้ไม่มี นะเพื่อนๆอ่ะโอเคแค่นี้ก่อนนะคลิปยาวอีกแล้วโอ้โหผมนี่แบบเข้าไปสิบนาทีแล้วโอเคแค่นี้ก่อนนะเพื่อนนะนะยังไงก็สนใจก็ซื้อนะสี่ล้านเก้าแสนนะเพื่อนๆนะโอเคขอบคุณที่รับชมรับฟังนะสวัสดีครับ ต่ออีกนิดนึงนะเพื่อนๆอ่าหลวงหลวงพ่อผางเนี่ยอ่าท่านมรณภาพวันที่ยี่สิบสี่นะเพื่อนๆนะปีสองห้า สองห้านะเพื่อนๆนะอ่านะเพื่อนๆนะ อ่าเหรียญของผมเนี่ยตอนตอนที่เหรียญของผมเนี่ยที่เพื่อนๆดูอ่ะอ่าไม่ปีหนึ่งสามก็ถึงปีหนึ่งแปดเนี่ยตอนนั้นหลวงพ่อผางยังมีชีวิตอยู่นะครับอ่าแค่นี้นะเพื่อนๆนะโอเค แล้วไอเหรียญที่เป็นบล็อกต่างๆสิบบล็อกบล็อกคอเต่งบล็อกอะไรหลวงพ่อผางก็เสียไปแล้วแล้วก็มีคนมาปั๊มเพื่อนๆมีคนมาปั๊มขึ้นมาแค่นั้นเป็นเป็นธุรกิจเป็น business นะเพื่อนๆนะโอเคแค่นี้ครับ